บทที่สิบ บทที่สิบ บอโอทอ บท ทออีทีไม้เอกที่ บทที่ สิบ ชูใจ เกา คอ สีเทา เบา เบา สีเทา ชู คอ พอใจ มานี หัวเราะ โต มา หา มานี มานี เกา หัว โต โต ชู คอ ดีใจ ชูใจ หัวเราะ มานี พอใจ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ เกา กอเอาเกา คอ คออคอ สีเทา สออีสี ทอเอาเทา สีเทา เบา บอเอาเบา เบา บอเอาเบา สีเทา สออีสี ทอเอาเทา ชู ชออูชู คอ คออคอ พอใจ พออพอ จอไอใจ พอใจ มานี มออามา นออีนี มานี หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ โต ตอโอโต มา มออามา หา หออาหา มานี มออามา นออีนี มานี มานี มออามา นออีนี มานี เกา กอเอาเกา หัว หออัวหัว โต ตอโอโต โต ตอโอโต ชู ชออูชู คอ คออคอ ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ มานี มออามา นออีนี มานี พอใจ พออพอ จอไอใจ พอใจ แบบฝึก บอแอบอ แบบ ฝออึกอ ฝึก แบบฝึก ให้อ่านว่า กออเกาะ เกาะ กออเกาะ เจาะ จออเจาะ เดาะ ดออเดาะ เบาะ บออเบาะ เถาะ ถออเถาะ เสาะ สออเสาะ เหาะ หออเหาะ เงาะ งออเงาะ เยาะ ยออเยาะ เพาะ พออเพาะ เลาะ ลออเลาะ เมาะ มออเมาะ เคาะ คออเคาะ ทีเรา เกาหัว ตัวดำ จำเพาะ เลาะไป ในเกาะ ทะเลาะ เสาะหา ขาเดาะ เจาะดู ละเมาะ หัวเจาะ เคาะดู ถูเบาะ กะเทาะ ปีเถาะ เกาะขา พาเหาะ เงาะดี มีเมาะ เพาะชำ ทำเบาะ ใบเงาะ หัวเราะ